ใช่ล่ะแต่ของงัวไปใส่หลังยัง
ว่านะบอกเงินเขาเนี่ย
ขายบ่งัวเอาเอาเอาจะคลิปก่อน แม่ลูกครับ มุมีขากล้องเด้อนี่อยู่ในรถ
สองหมื่นสี่สิบห้าร้อยนี่
สองหมื่นสี่สิบห้าร้อย สองหมื่นสี่สิบห้าร้อย
ลูกแรก
เอาจากสิบห้าที่พ่อมานี่ อยู่ตัวเดียวเท่านี้ป่ะ เดี๋ยว <laughs> เอา โอ้แม่มันเขาทาอยู่เลยเนาะ หัวล้นอีกโดนเกลืองกับลูก มันได้จักเดือนล่ะ
คู่เดียว
มันได้จักเดือนล่ะ
ลูกก็ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละ
อุ้ย เกือบก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
อิหยังลูก
แจก
ไอ้
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเนาะ ลูกแรกเด้อพี่น้องครับเบิ่งแข้งขาเรา
กล้องแน่พ่อได้เห็นเจ้าของในโทรศัพท์
เออเอามามาเบอร์มาใส่เลยลูกเบอร์มาใส่ก่อน เดี๋ยวจะออกไปธุระก่อน ดีได้เบอร์เพิ่นเพิ่น ศูนย์หกหนึ่งเก้าสองสามหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ราศีสไลด์
มีตัวเดียว
เดียวนี่ละ
เอาก็อยู่พี่น้องมัน เดี๋ยวมันมันสดดีเนาะ สดงัวราศี
แก้วคู่เดียว
คืออยู่คืออยู่ตัวนี้ เอาแบ่งกันได้พี่น้องโทรโทรหาเรา
พวกซื้อวายพวกขายอะไร
วัวเดือของแจกตัวเดียวมันยิงถึงอยู่เฮ้ย
พูดลูกมันหัวหน้ามันหัวหน้า
จะได้ ตุ้มนั่นบ่ โอ้ยมันตุ่มเว้ยมันเป็นอย่างที่ไปแป้วของกัน ของแจก จะบาทให้แจกแม่ลูกตัวนี้ ลูกมันจะเป็นตุ่มเลยหนึ่งเด้อฮะ สองหมื่นห้าโอ้เสียดายเนาะ เอามาเศร้าแล้วเหรอพี่น้องครับ เอาไปขุนเอา สองหมื่นห้า อยากได้แบ่งเอาพี่น้องครับโทรกันเอาเอาเบอร์บอลแจ็คเร็ว ไปเรียกโทรศัพท์มาก่อนเร็ว ศูนย์เก้าแปด สองศูนย์หนึ่ง แปด แปดหกหนึ่งห้า มันเศร้าแล้วเหรอพี่น้องครับ นี่ คุ้มบักไงตัวนี้เนาะ ลูกแม่ลูกผู้เขาไง ลูกผู้ป่ะ โอ้ลูกผู้เว้ย โอ้ยิงหายนี่เงี้ยวอีกแล้วเว้ย เมื่อพ่อนี่ โอ้ยางให้ผุดแล้วเว้ย ลูกผู้เด้อพี่น้องสายขุน สองหมื่นเท่าใด
ฮะ
เอาเอาเอาเท่าใด อยากได้
เอาแม่ลูกบ่
โคมนี่แล้วครับอันน้อย
สองหมื่นเจ็ด
เศร้าเจ็ด แบ่งลูกเท่าใดแบ่งลูกไปเท่าใด
ลูกนี่เอา
หมื่น
มองจะขายเนาะลูก
เออครับ
หมื่นพัน
หมื่นเอ็ดเนาะ
หมื่นพัน
สองยกนี่สองหมื่นเจ็ดลูก ลูกตัวที่สองของเราได้นี่เนาะลูกตัวที่สองของเรา
แมน แมน
สองหมื่นเจ็ด ตลาดเงียบเลยพี่น้องมื้อนี้เขามื้อนี้ก็เบาๆแน่นอนมื้อนี้เนาะ หรือเขาออกกันหมดเหรอ สองหมื่นเจ็ดลูกเศร้าเอ็ด <coughs> เอาเบอร์เอาเลขมาใส่ก่อนลุง มีเบอร์ปะ
หืม
เอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ผม จำได้บ่ล่ะ
ผมสบมบ่
ครับ มีเบอร์บ่ล่ะ
มีครับ
เอาเบอร์มาเลย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ห้าเก้าแปดเจ็ด
ห้าเก้าแปดเจ็ด สองหมื่นเจ็ดแบ่งลูกไปสิบเอ็ด โอ้ คือคือคือตัวนี้
แม่งาม
โอ้ยยังไงกันบ่
นี่แม่แดง
ผมยืนอยู่ฝนฝน
อืม เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ตัวนี้เขาห้องอะไรมาได้พอ ฮะ ง่วงหมื่นสี่บ่นี่ แม่สาว เม็ด เม็ดสี่สิบได้อยู่
เรียกเขาบ่ถือ
แม่สาว
คันนั้นคันพ่อสามปากสี่ปากมันแม่นสมาวอได้ลมเกี้ยนเลยดิคันฮอดสามปาก
หมื่นสี่
แสดงว่าผมลำผิด ผมลำมาสาม
แค่นี้บ่ผิดไปดอกคนที่ไปขายกันที่ห้องสามสี่พันนี่ละ
หมื่นสี่ เม็ดสี่สิบเนื้อสาวหัวหล่นๆ แข้งขาเราเลยพี่น้องครับ
สามพันหาขายบ่ได้หรอก
เอา สดดีเนาะตัวนี้เนาะเนาะมันสดดีเนาะ
ซื้อมาสามพัน มีเล่มค่ารถค่าเลี้ยง
หมูมันเป็นอย่างไรเนาะหมูแวงหน่อยนึง
พ่อมันก็คนเลี้ยงไง สำหรับคนเลี้ยง
ได้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยมันให้
คนใหญ่เท่าไหร่ ให้เราเท่าไหร่ล่ะ พันหนึ่งเหรอสิบสาม สิบสามอยู่
หมื่นหนึ่ง
เอาคนต่อกันอยู่ครับ นี่ไหนมาว่ามือนี่ นั่นได้เลยมันมาถึงมันเย็นแขวเดียวตรงนี้ <laughs> อากาศ เอออากาศเย็นสิบต้นเมื่อกี้สิบสิบเอ็ดก็ต้องสิขายเยอะพี่น้องครับ นี่แม่สาว โอ้ยว่าจะขึ้นไลฟ์สดกับอะไรอย่างเงี้ยยันเน็ตไม่พออีก เคยจังกันหน่อยเนี่ยวะ
ถ้าเอานี่ผม คือว่าง่ายๆคันว่าสมผมก็บ่แยก
เขียว
คันเหลือลูกมันก็ ที่ว่า
ก็ตอนอยู่ครับ ข้างหลังก็เหลือหลายอยู่เลยพี่น้องโอ้มีพอพันธุ์ตัวหนึ่งอยู่พุ่นอ่าข้างหลังนั่น มื้อนี้ครับ เบาบางอยู่เด้อพี่น้องครับเพราะว่า มันเป็นงัวเนื้อขายซื้อขายกันบ่นี่